ขยะทะเล ภัยเงียบที่คุกคามสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและชีวิตของเรา ประเทศไทยติดอันดับ หก ของโลกในการปล่อยขยะพลาสติกลงสู่ทะเล จากต้นทางของการผลิต สู่กลางทางการบริโภค และปลายทางที่ไหลลงสู่ทะเล ขยะเหล่านี้เริ่มต้นจากเรา แต่เราทุกคนคือพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลง ด้วยความรู้ ความร่วมมือ และนวัตกรรม กิจกรรม OpenGov for Citizen พลเมืองเคลื่อนรัฐครั้งที่ สี่ เปิดพื้นที่ให้พลเมือง ผู้นำชุมชน ภาครัฐและเอกชน ร่วมกันออกแบบอนาคตที่ยั่งยืน เราจะร่วมกันหาแนวทาง ลดขยะทะเลพื้นที่ลุ่มน้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราและเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง พลเมืองเคลื่อนรัฐ การจัดการขยะทะเลอย่างมีส่วนร่วมบริเวณปากแม่น้ำ เพราะพลังการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากเรา